ที่เราทั้งหลายเรียกกันว่าโบราณเรียกว่าสิมหรือสมัยใหม่เรียกว่าอุโบสถ เพื่อไว้ อุปสมบทกุลบุตรผู้มีศรัทธาจะมาอุปสมบท ในบวรพุทธศาสนาหรือเพื่อทำสังฆกรรม ที่เกี่ยวกับกิจของสงฆ์ จะต้องทำในอุโบสถซึ่งมีเป็นเขตแดน ซึ่งขอบรมพุทธานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้า ขอบรม พระราชสงครามสีมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บัดนี้เราทั้งหลายได้รับ วิสงครามสีมามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้โบสถ์นี้ก่อนที่จะทำ สังฆกรรม เราสร้างในสถานที่โดยที่เราไม่รู้ว่าตั้งแต่อดีตนั้นมา เคยมีอุโบสถอยู่ที่นี่ไหมหรือว่าเคยมีใครสร้าง เคยมีทำสังฆกรรมณสถานที่แห่งนี้หรือไม่เพราะฉะนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์โบราณอาจารย์ แต่ปางก่อนจนถึงปัจจุบัน โดยบรมพุทธานุญาตท่านให้สูตรถอด สูตรถอนเขต มีสงครามสีมาที่ได้รับอนุญาตใหม่ ให้เป็นเขตที่สมบูรณ์ เพื่อสะดวกแก่การทำสังฆกรรม แม้ว่าเราจะยังไม่ผูกพัทธสีมาถ้าเราสูตรถอดสูตรถอน อนุญาตได้รับเขตเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะทำสังฆกรรมได้ นะเพราะฉะนั้นในวันนี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอตลอดถึงคณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงได้มีการ รวมกันเพื่อจะสูตรถอด ในสงครามสีมาโดยเป็นสูตรถอด ติจีวรวิปวาสก่อนนะติจีวรวิปวาสก่อนแล้วก็ค่อยสูตร สมานสังวาสทีหลังนะครับฉะนั้นอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่จะสูตรถอดในวันนี้ก็คืออาจารย์พระครูสุพัฒน์ ธรรมจารีกับอาจารย์พระมหาเกียงศักดิ์กิติโสภโน จะเป็นผู้สูตรถอด และทีนี้หลวงพ่อจึงอยากในการสูตรถอดนั้น ในโบราณอาจารย์ก็คือภาพอุโบสถใหญ่ พระสงฆ์น้อยหรือพระครูบาอาจารย์ที่มาร่วมสังฆกรรมน้อย เราก็จะมีสุการสูตรถอดแบบลูกโซ่ คือต่อจับต่อเรียงกันเป็นแถวกระดานนะเพื่อให้สังฆกรรมได้เสร็จเร็ว แต่ถ้าคณะสงฆ์มีเพียบพร้อม สมบูรณ์ก็จะสวดในรูปแบบ สังฆกรรมที่เรา เคยทำนะก็คือสวดห่างกันแค่หัตถบาทใช่ไหมในรูปแบบของหัตถบาทคืออย่างที่เราทั้งหลาย นั่งอยู่ในขณะนี้ นะเพราะฉะนั้นในวันนี้หลวงพ่อจึงขอปรึกษาคณะสงฆ์ ถ้ารูปใดเห็นสมควรว่า เราจะสูตรถอดในรูปแบบของการหัตถบาทก็ขอนิมนต์คณะสงฆ์ยกมือครับ ถ้ารูปใดเห็นว่าสมควรที่จะสวดแบบลูกโซ่ก็นิมนต์ยกมือครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็ คณะสงฆ์ได้ลงมติเป็นฉันทานุมัติเป็นอันเดียวกันก็คือเราจะสูตรแบบ อัฐบาทนะถือว่าเพื่อเป็นการป้องกันความผิดพลาดเพื่อให้ได้สังฆกรรมที่สมบูรณ์ผิดพลาดน้อยเพราะฉะนั้นในวันนี้คณะสงฆ์สมควรพอเพียงพร้อมแล้วขอนิมนต์ท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาพร้อมกันครับผม สา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโยโห ตุ